สีอะไรเนี่ย
ชมพูอีกแล้วค่ะ
ชมพูอีกแล้วเข้ากับต้นไม้ที่แม่ มา
ได้เอาตรงนี้เหลือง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 ลิลลี่สีมาใหม่นะคะ
ไอ้เหลืองๆนี่แหละ มายกให้ดูหน่อยยกมา
มาใหม่อ่ะสีมาใหม่
ต้นลิลลี่นะครับเพื่อนๆ แม่ค้าไปหาต้นไม้สวยๆมานะ
ค่ะ
สวัสดีครับมือใหม่ลุยสวนครับ มาครับ เรามาดูต้นไม้สวยๆมาใหม่ๆครับ ที่ร้านทรัพย์ทวีพันไม้ แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แม่ค้าคนเดิมนะครับเพิ่มเติมที่กางเกง
ค่ะ
สีอะไรเนี่ย
ชมพูอีกแล้วค่ะ
ชมพูอีกแล้วเข้ากับต้นไม้ที่แม่ค้า
ชมพูอีกแล้วค่ะ
ต้นไม้แนวแบบนี้แม่ค้าเลือกเองใช่ไหม
ค่ะเลือกเองไปเลือกเองเลยนะคะ
แม่ค้าไปเลือกเองชอบความชอบส่วนตัวแม่ค้าก็จะเลือกส่วนมากก็จะเลือกต้นไม้ที่ตัวเองชอบมาใช่ไหม
ใช่ตัวเองชอบ
และก็ FC ก็ จะชอบเหมือนกัน
ก็ชอบตาม <laughs> ชอบเหมือนกัน
นี่ครับ ไอ้ต้นนี้ขายดีไหม
อันนี้หมดไปแล้วรอบที่แล้วเนาะได้มาใหม่
ไอ้นี่เป็นต้นไม้มาใหม่ทั้งหมดนะที่แม่ค้าพามา
ใช่มาใหม่ อาจจะมีซ้ำกันบ้างนะคะอาจจะมีซ้ำกันบ้างที่ต้นไม้ที่ขายไปรอบที่แล้วจะมีซ้ำกันบ้างเพราะว่า
ดูนะครับ ส่วนมากไอ้ที่ซ้ำก็จะเป็นต้นไม้ที่ขายดีนะเพื่อนๆ
ที่ขายดีเราก็เอามาอีกเนาะ
เอามาอีกนะครับ
ใช่
นี่ครับ
ค่ะ
ไอ้ต้นนี้ขายดีจริงผมชอบและก็ว่านสี่ทิศ
ค่ะหมด ค่ะ
แย่งกันซื้อเต็มเลยเนาะ นี่ครับเพื่อนๆเรามาเริ่มตรงไหนก่อน
นี่สีมาใหม่สีมาใหม่ ตรงไหนดี
ตรงนี้แหละเนาะ
อ่ะได้เอาตรงนี้เหลือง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 ลิลลี่สีมาใหม่นะคะ
มาไอ้เหลืองๆนี่แหละ มายกให้ดูหน่อยยกมา
มาใหม่อ่ะสีมาใหม่
ต้นลิลลี่นะครับเพื่อนๆ แม่ค้าไปหาต้นไม้สวยๆมานะ
ค่ะได้สีเหลืองมาใหม่
แต่ต้นลิลลี่นี่สวยเนาะแม่ค้าเนาะ
สวยค่ะนี่ฟอร์มเขาสวยมากเลย
แม่ค้าได้มากี่สี
อันนี้ได้มา สีขาวอ่ะขาวกับเหลืองชมพูขายไปแล้ว
นี่สีขาวใช่ไหม
สีขาวค่ะ
เลือกกี่กระถางเนี่ย
เดี๋ยวนี่เหลือสองกระถางนี่แหละ
แล้วไอ้ยังไม่มีดอก
อัน นี้ดอกมันไปแล้วไงก็เลยเก็บไว้
เก็บไว้เดี๋ยวเขาออกดอกไหม
ค่ะออกดอกเดี๋ยวแม่ค้าจะไปนานอยู่ค่ะค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ
นานไหม 4 ปี
ไม่ถึง
อ๋อไม่ถึงเพื่อนๆ
3 เดือนนะประมาณ3 เดือน
3 เดือน แม่ค้า มีอย่างละ1กระถางนะครับเพื่อนๆ
เหลือง
ทำไมไม่เอามาขายเยอะๆเอามาอะไร
ไม้ดอกไงไม้ดอกบ้านเราก็บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะชอบ <laughs>
แต่ถ้าสั่งอีกแม่ค้าก็
เอามาให้ได้ใช่ใช่เพราะว่าเป็นไม้ดอกเนาะ200
จะไปเอามาให้อีก กี่บาท สีเหลือง200สีขาว
ก็200ค่ะ
200 มีอยู่อย่างละ1ต้นนะเพื่อนๆนี่
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ดอกมันไปแล้วไงครั้งที่แล้วอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปหัวมันมาปลูกใหม่
เอา ถ้าเพื่อนๆเขาจะซื้อจะขายกี่บาท
ขายได้เอาไป100เดียว
อันนี้100ไม่มีดอก 100 ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ที่มีดอก 200
200ไอ้นี้เด็ดดอกได้ไหมจะขาย100ไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะ
เด็ด
อย่ามาเด็ดดอกเขานะแล้วก็บอกว่าแม่ค้าต้นนี้ 100 บาทนะ
<laughs> จะพูดยังไง เสียดายเสียดายเสียดายดอกเขาค่ะ
ดอกเขา
เดี๋ยวแม่ค้าจะเอาไปปลูกใหม่เดี๋ยวจะตัดแล้วก็เอาหัวมันไปล้างไปแช่เย็น
อ๋อแช่เย็นแล้วก็กินใช่ไหม
แช่เย็นแล้วก็กินอร่อย
แล้วก็กินอร่อยกินไม่ได้นะเพื่อนๆอย่าไป
ไม่ใช่ ได้แล้วค่ะ
อ๋อนี่
อันนี้เกสรเขาไปแล้ว
อ๋อเกสรนี่ครับ
ค่ะใช่
สวยงามมากนะครับ มาไอตัวขายดีที่สุด
สีทิศ
ในร้านนี้ก็จะเป็นร้านนี้นิยมชมชอบจะเป็นว่านนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ทิศเลยนะเพื่อนๆ
ค่ะ
บอกสรรพคุณเขาหน่อย
ไม่รู้สรรพคุณเลยสี่ทิศ
ถ้าออกดอกครบสี่ทิศน่าจะแบบ
ค่ะ
ยังไงเพื่อนๆ
เขาก็สี่ทิศอยู่แล้วเนาะออกก็คือออกทั้งสี่ด้านเลยเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
แม่ค้าหมุนหน่อยหมุน ไม่ใช่หมุนแม่ค้าตลกอีกแล้ว
หมุน หมุนต้นไม้เนาะ
หมุนต้นไม้ใครอยากดูดอก นี่ครับเพื่อนๆจะเป็นสี่ทิศแบบนี้นะนี่ เขาเป็นว่านนะเพื่อนๆหัวมันหัวหอมนี่
ค่ะ
แม่ค้าก็ไปหาต้นไม้สวยๆมาให้เรานะครับ
200นะคะ
200 บาทนะครับนี่ไม่แพงเพื่อนๆ
เหลือแต่แดงเนาะแดงขาวไปแล้วขาวเขาจองแล้ว
ไหนสีขาว
สีขาวก็จองแล้ว
ไม่ยก ไอ้ที่เขาจองหน่อยเผื่อ
จอง
ถ้าเป็นสีขาวครับเพื่อนๆจะเป็นสอง นี่ ไอตอนนั้นเรามาถ่ายมันมีแค่สองดอกเนาะ
ค่ะ
แต่มาชุดนี้จะเป็นสี่ทิศเลยครับเพื่อนๆ ไอตัวนี้เขาจองไปแล้วเขาโอนตังยัง
จองแล้ว โอนแล้วค่ะ
อ๋อ
จองไว้หลายต้นอยู่
เขาโอนตังแล้ว กี่บาทไหมคะ
250
250สีขาวจะแพงกว่าเหรอ
แพงกว่ามันกีบมัน
หาได้อีกไหมเนี่ยถ้าเขาอยากได้สีขาวอ่ะ
ดอกซ้อน ได้หาได้
ถ้าใครจะเอานะโอนตังมาให้แม่ค้าก่อนนะเดี๋ยวแม่ค้าจะไปซื้อมาให้
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าแม่ค้าจะไปวิ่งไปเอาต้นไม้ทุกอาทิตย์นะครับเพื่อน
อาทิตย์
สีขาวสวยเนาะแม่ค้า
สีขาวสวยค่ะ
นี่ 210สีขาวก็จะแพงกว่าสีแดงหน่อยนี่ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นต้นไม้มาใหม่นะเพื่อนๆ
ใช่ใช่
แนะนำไอ้สีทิศนี่แหละ
สวยเนาะ
วันนี้อันนี้สาม
นี่สามเอออันนี้มีสามอันนี้แปลกเนาะ
อันนี้มีสามเพื่อนๆ
ปกติมันต้องสี่เนาะ
แต่เป็นว่าน สี่ทิศนะ
ใช่ทำไมมัน
ไอ้ตัวนี้มีสาม นี่ครับ ต้นอื่นก็จะเป็นสี่หมดเนาะแม่ค้านี่
ใช่ใช่สีนี้ก็สี่นี้ก็สามให้มันเป็นสามเนาะไม่เข้าใจ
เพื่อนๆเอาไปอันนี้ด้วยก็ได้เอา3กับ4 นะครับ
แปลก ค่ะ
ขายไม่หกลงเนี่ย
ลูกหลงขาย
กี่บาท
ลูกค้าถามอยู่ว่าขายไหมแต่ทีนี้ลูกค้าไม่มีไลน์ไง
นั่นแหละ บอกราคาเขาไปเลย นี่ ยกมาหน่อย
ใหญ่เนาะอ่ะ
ยกไหวไหม กี่บาท
690แพงไหมอ่ะ
690ไม่แพงครับฟอร์มสวยงามมาก
หนักมาก ค่ะ
เพื่อนๆ690ผมว่าไม่แพงนะฟอร์มสวยนะไม่ใช่แบบ ต้นเดียวนะนี่
ค่ะ
ใครจะเอาก็มีหนึ่งกระถางนะนี่ตั้งโชว์ได้เลยนี่
สวยเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ690 บาทนะครับ
หนัก
ฟอร์มสวยงามมากฟอร์มโกมาก น้องไหมค้าเนาะ
ค่ะ
กระถางก็สวยนี่ครับ
มีจานรองให้ด้วยอ่ะ
แถมจานรองด้วย
แถมจานรองค่ะ
อ๋อมีจานรอง นี่ครับเพื่อนๆสวยสวยจริงนะครับ
สวยสวยค่ะ ประมาณเท่าหัวเข่า
นี่ครับ
ใบสวยมาก
สีเดียวกับ ชุดแม่ค้าเลยครับนี่
ใบ ใช่
690มีคนถามมาเยอะแล้วนี่ขายในคลิปนี้เลย
ค่ะ เพราะว่าคลิปนั้นไม่ได้ถ่ายเนาะแค่สาดๆไปแล้วก็มองเห็นแล้วลูกค้าไม่มีไลน์ไงก็เลยไม่ได้ส่งรูปให้เขาดู
อ๋อ ใช่ มีกระถางเดียวแนะนำตัวนี้
ค่ะใช่ใช่แม่ค้าก็เอามาโชว์ไว้หน้าร้าน
ไป สับปะรดสีละไหมคะเริ่มต้นกี่บาท
สับปะรด 100ค่ะสับปะรดสีเราเริ่มต้นที่ 100 อันนี้250ค่ะ
อันนี้ก็100ใช่ไหม อันนี้210 บาทเริ่มต้นที่100ใช่ไหม
250 ใช่ค่ะเริ่มต้นที่100
ครับผม
บาท
แม่ค้า สวยงามมาก
ครั้งที่แล้วออกไปแดง
อันนี้คือมาใหม่หมดนะแม่ค้าไปเอาแต่ฟอร์มกอมาสวยๆแม่ค้าไปเลือกเองนะเพื่อนๆมานาวัวสีแดง
ลูกค้าชอบสีแดงมาก ใช่ค่ะ สีอะไรก่อน สีแดง ว่างอยู่2กระถาง
เหลือ2กระถางเพื่อนๆนาวัวสีแดง
ค่ะว่าง2กระถาง
กี่บาทไหมคะ
390
390 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ ฟอร์มสวยงามมากแม่ค้าความหน่อย ความต้นไม้นะไม่ใช่ความแม่ค้านี่ครับ ดอกเขาสวยเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
290 บาทใช่ไหม
290 บาทฟอร์มสวย
แม่ค้าเอามากี่สีเนี่ย
ๆได้มา 2สี
นาวัว
อันนี้
สีนั่นใช่ไหม
รอบเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วที่พอไปถ่ายปุ๊บก็ไปกรุงเทพอีกได้มา6กระถางแต่เนี่ยว่างอยู่2กระถาง
โอ้แม่ค้าไปเอา
ลูกค้าใช่หน้าร้านออกขายที่หน้า
อาทิตย์ที่แล้วไปกี่รอบแล้วน่ะ
3รอบแล้วเหนื่อยมากเลย
3 รอบแล้วมั้งครับขายไม่หวาดไม่ไหว
เหนื่อยมาก
นู่นนะไอ้นู่นสีอะไร
อันนี้ส้มไงครั้งที่แล้วยังน้องยังไม่ไป
ไอ้นี่ขายยัง
ยังไม่ขายอันนี้300
ว่า ไอ้ตัวนี้ทำไมมันดื้อจังทำไมไม่ยอมไปเที่ยว
เดี๋ยวแม่ค้าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วปลูกเองดีกว่าปลูกเองใช่ปลูกเอง
ไม่ เดี๋ยวปลูกเองถ้าขายใครจะเอาก็390นะเป็นสีส้ม
<laughs> เดี๋ยวปลูกเอง
ซื้อไป2 สีก็ได้เพื่อนๆเอาไปอยู่ข้างๆกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่ครับแต่นี่ครับมันเป็นฟอร์มสวยๆครับ
ใช่ใช่
เอาตัวนี้ล่ะ
สีม่วงสีม่วงแคะแคะ
หน้าวัวแคระ
ค่ะนะบัวแคะสีม่วง
สีม่วง นี่ครับ กี่บาทไหมคะ
390เหมือน
390นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ มีความสวยงามนะมันเป็นกอนะครับเพื่อนๆมีกี่กระถางไหมคะ
สองค่ะสอง
2 มีอยู่2กระถางครับเพื่อนๆนี่ครับ
สวยมากสวยจริง
ใครที่เป็น FC แม่ค้านะโทรมาซื้อต้นไม้นะอย่าโทรมาจีบแม่ค้านะ
ได้โทรมาเลยโทรมาเลยก็โทรมา
นี่ ช่วยซื้อต้นไม้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ตรงไหนต่อ
นี่จะเป็นมาใหม่หมดนี่เดี๋ยวก่อนดูไอ้ต้นนี้ก่อน
ตัวไหนอ่ะ
นี่
สับปะรดก้านไม้ขีดหรือเปล่า
สับปะรดก้าน
ไม้ขีด
ไม้ขีด
เขาสนว่าก้านไม้ขีด 150 ใช่ใช่ถูกคิดว่า
ใช่ไหมถูกไหมเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิด
สับปะรดก้านไม้ขีดถ้าผิดก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกเลยนะขออภัย
ขออภัยค่ะมีดอกด้วย
กี่บาทไหมคะ
150
110 บาท เขามีดอกด้วย
ใช่ค่ะ
สวยงามมาก
ว่าง3กระถาง
3กระถาง
อันนี้อะไรเนาะอันนี้ก็สับปะรดสีแหละแต่ชื่อจำไม่ได้
เอา ไม่เหมือนกันเพื่อนๆ
ไอติมหรือเปล่า
อ๋อดอกไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่
ไอติม
กี่บาท
อันนี้100 เดียว
100 บาท
ใช่ค่ะ
นี่เขามีดอกแบบนี้เพื่อนๆไม่เหมือนกันนะอันนี้ 150 บาท
นี่100 เดียว ใช่ใช่ค่ะอันนี้100 บาท
นี่ตัวนี้น่ะไม่ค้านี่
อันนี้ของลูกค้าเนาะยังไม่ไปวางเลยไม่มีที่จะเก็บ
อันนี้เขาซื้อไปแล้วเหรอ
ค่ะเหลือว่างสองกระถางนะ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเหลือ 2 กระถาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะกองนี้ก็ไปหมดแล้ว
เหลือต้นไหนชี้ให้ดูหน่อย
สีชมพู
เหลือสีชมพู
กับสีม่วง
เหลือสีชมพูกับสีม่วง
ใช่กระถางนี้ไปแล้วค่ะเหลือสองกระถาง
ยกไอ้สีชมพูให้เขาดูหน่อย
สีชมพูนะ
ยกไหวไหม
ได้
ไม่จะไปยกโดนกิ่งหักอีก
ไม่สวยมากดูสิคะ
นี่ชื่อไฮเดรนเยีย
ว่าง ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยียนะครับ
ค่ะสวยมากดูดิ
เหลืออยู่
สอง
ไอตัวนี้เหลือหนึ่งกระถางแล้วก็สี
สีม่วง
ม่วง
ตัวนี้
ไอตัวนี้หนึ่งกระถาง
นี่สวยเนาะสวยจริงๆค่ะ
ขายดีมาก ขายดีไหมต้นนี้ไหมคะ
ขายดีค่ะหน้าร้านก็ขายดี
กี่บาท
190
190 บาทครับนี่ครับเพื่อนๆอย่าลังเลนะแคปหน้าจอแล้วก็โทรมา
เห็นไหมในละครเรื่องมาริโอกับยาย่านะที่เขาไปเดินชมทุ่งกันคือต้นนี้แหละ
อ๋อ ในละครนะครับ
ช่องสามเนาะ
นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้แหละ
นี่ สวยดูดิสวยเนาะสวยมากดอกเขา
เห็นไหมครับ
ค่ะ
พุ่มจับพุ่มมาได้ด้วย
สวยมาก ค่ะ
สวยจริงครับ
สวยมาก
ไอ้ต้นเนี้ยสวยเนาะมาคะนี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ยเนาะ
ค่ะ อันนี้ ดอกตูมของเขา
สวยไอ้ต้นนี้ไหมคะ
ค่ะดอกตูมพอตูมปุ๊บมันก็จะกลายมาเป็นสีนี้
ขายดีมากเหลือ 2ต้นเพื่อนๆ
ใช่ มีสองต้น สวย สวยมากค่ะ
นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศที่ดูนะครับพิมพ์มานะครับคอมเมนต์มานะครับ
มีค่ะมีลูกค้าที่อยู่สิงคโปร์
สิงคโปร์โทรมาสั่ง
อยู่ไต้หวันญี่ปุ่นใช่ใช่
ลอดช่องใช่ไหม
<laughs> ไม่สิงคโปร์นี่แหละ
อ๋อนึกว่าโทรมาสั่งลอดช่อง
ค่ะค่ะ
โทรมาสั่งต้นไม้
ใช่สั่งต้นไม้
ส่งไหมส่งต่างประเทศไหม
ส่งไปที่บ้านแต่ว่าเขาอยู่ต่างประเทศแต่เขาดูช่องมือใหม่ลุยสวนค่ะเขาติดตามช่องมือใหม่ลุยสวนแล้วก็เห็นร้านแม่ค้าเขาก็เลยสั่งต้นไม้ไปให้ลูกปลูกที่บ้าน
อ๋อ ที่บ้าน เขาอยู่ตรงไหน
อยู่
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่พะเยา
อยู่พะเยาเขาดูจากสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์แล้วก็สั่งต้นไม้
อยู่พะเยา ใช่ใช่ ใช่
มาให้ลูกเขาที่พะเยา
ค่ะค่ะพะเยา
โอ้เพื่อนๆแบบนี้ก็มีอีก
เหนือเนาะมีพะเยาเชียงใหม่แถวเนี้ยสั่งกันเยอะ
ผมก็มาทำหลังๆมีแต่คนพิมพ์
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์ภาษาอังกฤษเข้าไปตอบให้หน่อยนะ
เก่งมากค่ะภาษาอังกฤษ
ถ้า อ่านออกนะ ผม
Yes no โอเคได้อยู่ค่ะ
นี่ครับ มาต้นไม้ใหม่ๆฝั่งไหน
อะไรอีก ฝั่งนี้ไหม
ฝั่งนี้ก็ได้นี่
นี่หรอ
เอาแถวนี้ก่อน มา
ยังไม่ไปเอาอ่ะเดี๋ยวจะลดให้อ่ะเดี๋ยวเซลล์อะไรนะโชว์เก้าชั้นด่างให้
มาแม่ค้ามาฝั่งนี้ มายืนฝั่งนี้ ชุดนี้จะลดนะครับเพื่อน
ค่ะค่ะเดี๋ยวลดให้ค่ะ
ๆยกมาดูทีละกระถางก่อน
อันนี้มันจะชมพูแล้วเนาะเอา เท่าไหร่ดีล่ะ อ่ะ พันส่ง
จากปกติกี่บาท
1,500
จากปกติ 1,500 เหลือ 1,300 บาท
รวมส่ง
นี่นะครับรวมส่งนี่ครับ
ชมพูตัวนี้
โชคก็ชั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
ค่ะ
1,300 บาท
ใช่ใช่ 1,300
ลดไป 200ส่งฟรีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้สวย
1,200
ตัวนี้ก็สวยเพื่อน 1,200 ส่งฟรี
ใช่ 1,200ส่งฟรี
จากราคาเก่ากี่บาท
1,500
จาก 1,500 ตัวนี้ลดไป300นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
นี่ไหมคะใส่ปุ๋ยอะไรให้เรียบร้อยละ
ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนี่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ต้นนี้สวยเหมือนกัน
เหมือนกัน อ่ะกระถางที่สามนะคะ
ตัวนี้กี่บาท
1,200
1,200 บาท
รวมส่งเหมือนกัน
จากปกติกี่บาท
1,500
จากปกติ 1,500 เหลือ 1,200 บาทส่งฟรีครับเพื่อนๆนี่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
สวยงามแล้วก็อ่ะกระถางที่สี่
เว้ยต้นนี้ใหญ่กว่าเขาเลย ทางที่สี่ต้นใหญ่กว่าเขา
อันนี้ อ่า1,300แล้วกัน
1,300จากปกติกี่บาท
1,500
จากปกติ 1,500
ดูยอดเขาสวยอยู่ มันจะเป็นรางค่ะ
อ๋อนี่ เป็นด่างแล้วเพื่อนๆ
ค่ะ
1,300 บาทตัวนี้จะใหญ่กว่าเขานะส่งฟรีครับเพื่อนๆนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ 1,300ส่ง
มีอยู่4กระถางนะ
ค่ะ
นี่ครับ สวยงามมากเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ
น้องหยกของเราได้มาเพิ่ม
ไอ้ตัวนี้ เอามาเพิ่มนะเพื่อนๆขายดีเนาะเพื่อน
อีก จ้ะรอบที่แล้วหมดแล้วนะ ค่ะหมดแล้ว
โอ้ไอ้ตัวลายๆตรงนี้
หมดไปแล้วหาไม่ได้อีกแล้วน่ะ
ไอ้ตรงนี้หาไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ใช่หาไม่ได้อีกแล้ว
ไอ้ตรงนี้สวยเนาะไอ้ที่เราถ่ายตอนนั้นอะ
ใช่ หาไม่ได้แล้วอะ
มาเอาต้นนี้ก่อน
อ่ะสีเหลือง
ชื่อ
หยกนำโชคค่ะ
หยกนำโชคนะครับ
หยกนำโชค
สีเหลือง
ค่ะ180
180 บาทนี่ครับ
อันนี้สี
นะครับวางอันนี้ก่อน
อุ้ยทำไมมันเป็นลายๆอย่างนี้สวยจัง
ไหน
นี่
ขายไหมเนี่ยจะเก็บไว้เองไหมเนี่ย
ตรงนี้ ขายไม่ขายให้หมดเลย <laughs> สวยเนาะดู
อ๋อ มันเป็นสองสีเพื่อน
มันมาแบบนี้น่ะเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ๆว่าตัวนี้สวย
ค่ะ
ตัวนี้แปลกกว่าเขาเลย
ใช่ใช่
นี่หมุนมาฝั่งนี้
อ๋อนี่
ต้นนี้กี่บาท
180ให้เท่ากัน
180 บาทเหมือนกันมีต้นเดียวนะไอ้แบบเนี้ย
ใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะอันนี้
180 บาทครับเพื่อนๆนี่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นู่นต้นนู้น
เหลืองมันจะ เหลืองสดกว่าเข้มเข้มหน่อย
180 บาทเหมือนกันครับเพื่อนๆสวยเนาะ
ค่ะ 180 บาท สวยมาก
นี่ครับ
ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบนะครับ
อ่า
หยกน้ำโชคนะครับนี่ครับ
หยกนำโชค
ถือว่าขายดี
ค่ะขายดี
ขายดีมากครับสำหรับไอ้ตัวนี้
ไม่มีแล้วไม่ค่าไปหามาอีกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ตัวนี้ล่ะ
200ยางอินเดียด่างขาว
ยางอินเดียด่างขาว200 บาท
ใช่ค่ะ200 บาท
ยางอินเดียด่างขาว200 บาทนี่ครับ
ค่ะ 200
มีหนึ่งต้นเลยไหมคะ
ค่ะว่างหนึ่งต้นค่ะ
ทำไมเอามาน้อยจัง
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
หาไม่ได้
หาไม่ได้
ใช่หาราคาแบบถูกๆเนี้ยไม่ได้นะมันก็แพงไปใช่
นี่ครับ 200 บาท นี่นะครับเพื่อนๆด่างขาวนี่
200 ใช่ค่ะด่างขาว
ไอ้นี่ต้น210ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 250
210 บาท
อันนี้150
อ๋อนี่110 บาท
สับปะรด 450 บาท
นี่ครับเหมือนสีกางเกงแม่ค้าเลย
ใช่
ให้ความไหม
อ่ะ
นี่ครับ
อันนี้ต้นเล็กต้นเล็ก
ตัวเล็ก150บาท
ค่ะอ่ะอันนี้250
นะครับ อันนี้210บาทอ๋อจะใหญ่ขึ้นมา
ใช่ใหญ่ขึ้นมาใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะคะจะได้แบบนี้
ถือว่าขายดีไหมสับปะรดสีไหมคะ
ขายดีหน้าร้านค่ะแต่ออนไลน์ก็มีบ้างประปรายแต่ว่าหน้าร้านขายดี
เนาะ หน้าร้านขายดีนะครับเพื่อนๆนี่ต้นนี้
ใช่ร้านขาย
นี่ครับใครที่มาอยู่ร้านที่2นะ
ค่ะร้านที่สอง
เลยบิ๊กซีมาเข้ามาเลือกเองนะบอกว่ามาจากมือใหม่ลุยสวนเดี๋ยวแม่ค้าจะลดให้ เผื่อจะมีได้ของแถมไป
เมื่อวานนี้ก็มาแม่ลูกค้ามาจากอำเภอกระสังบอกว่าชมช่องมือใหม่ลุยสวน
มาจากอำเภอกระสัง
ใช่ค่ะมาจากกระสังเพราะว่าชมช่องมือใหม่ลุยสวนเขาก็มาซื้อต้นไม้ไปหมดไปหลายพัน
หมดไปหลายพัน
หลายพัน
เขาได้ต้นไม้อะไรไปมั่งคร่าวๆ
เศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง
เขาเอาส่วนมากเขาเอาแต่ต้นใหญ่ๆนะ
ใช่ค่ะต้นใหญ่ใช่แล้วก็ไม้แดดด้วย
ชอบเนาะจะได้ไม่ต้องแพ็ค ไม้แดดตอนนี้ก็
แม่ค้าก็ลดให้เลยลด <laughs> ลดกระหน่ำ
ลดให้เลยนะครับ ลดกระหน่ำนี่ครับบอกมานะเพื่อนๆ
ใช่ลดไปเลย ค่ะ
จากมือใหม่ลุยสวน นี่นะครับ ไหนแม่ค้ามา
อ่ะอันนี้เทพมงคลเนาะ
เทพมงคล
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 รอบนี้เอาไปเท่าไหร่ดี อ่า
เทพมงคล
320
320 บาทเทพมงคลครับเพื่อนๆนี่
20
สวยงามครับเทพมงคล
300
320 บาทครับนี่นะครับ
ค่ะ
มาครับ
อันนี้
กดไลค์กดแชร์มือใหม่ลุยสวนนะเพื่อนๆพยายามแชร์ไป
เพชรราชา
จะได้ดูต้นไม้สวยๆ
เพชรราชา
เพชรราชา
เอาไป25ก็พอ
เพชรราชา210 บาทนี่ครับ
250 บาท 250
เพชรราชา210 บาท
มีอย่างละสองกระถางนะ
มีอย่างละ2กระถางครับเพื่อนๆมงคล 2 ราชา2นี่เป็นแถว
เทพมงคลสองเพชรราชาสอง ใช่ใช่
นี่
นี่ก็สวยนี่ก็สวยจังเลยเสริมลาภ250
เสริมลาภ250 บาท
ค่ะเสริมลาภ250 บาท
นี่ครับ
ฟอร์มกอเนาะ
ส่งได้หมดนะส่งได้ทั่วประเทศนะเพื่อนๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ
ใช่ค่ะ นี่อะไรนะ
ตัวนี้
250เหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่200
200 บาท
ใช่ค่ะ
จำชื่อได้ไหม
อะไรนะไม่ได้อะ
อ๋อไม่เป็นไร200 บาท
สมองไปแล้วค่ะแม่ค้าจำหลายอย่าง <laughs> อะไรนะ
200 บาทแม่ค้าเขียนแปะไว้นะวันหลังต้องมาเขียนแปะไว้นะ
ใช่เลยใช่โอ้ยอะไรนะ
จะได้บอก ภูทองต้นไหนเนี่ย
เศรษฐีกูท้องขายไปแล้ว <laughs> เก็บป้ายก่อน
อ๋อ เก็บป้าย
เก็บป้ายอันนี้เศรษฐีเรือนทอง150
เศรษฐี
เรือนทอง
เรือนทอง
150 บาท
150 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่
150จำ
อันไหนมีหนึ่งต้นแม่ค้าบอกเขาด้วยนะเขาจะได้แย่งกันซื้อ
อันนี้หนึ่งต้นหนึ่งต้นค่ะ
เรา นี่มีหนึ่งต้นเพื่อนๆ
ใช่ใช่
เท่าไหร่
150
110 บาทนะครับเพื่อนๆนี่
อันนี้เศรษฐีนับทองจะจำได้ละนี่
เศรษฐีอะไร
เศรษฐีนับทอง
นั
นับทอง
บทอง
จากเศรษฐีนับทอง
เศรษฐีนับทองแม่ค้าจำได้แล้วกี่บาทบอกราคาใหม่
จำได้แล้วจำได้แล้ว 200
200 บาทนะครับ
200ค่ะ
ต้นนี้ล่ะแม่ค้า
เศรษฐีเพิ่มทรัพย์
เศรษฐีเพิ่มทรัพย์กี่บาท
200ค่ะ
เศรษฐีเพิ่มทรัพย์โอ้สวยงามมาก200 บาทครับเพื่อนๆเนี่ย เศรษฐีเพิ่มทรัพย์200 บาท
เม็ดเงินก็ยังมีอีก
โอ้สวยงามมากเลยนี่
280
น้องไหมคะเนาะ เม็ดเงิน280 บาท เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เม็ดเงิน
มีกระถางใหญ่ๆเลยนี่เอาไปทั้งกระถางเลยส่งให้แบบนี้เลยนะคะ
ส่งให้แบบนี้เลยนะเม็ดเงิน
ใช่ 280
280 บาทเม็ดเงิน280 บาท มีกี่กระถางไหมคะ
ว่างอยู่สองกระถาง
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้ด้วยแต่อันนี้มัน ต้นนี้ต้นที่สามมันไออะไรนะ
อ๋อนี่
มีตำหนินิดนึงแต่แม่ค้าไม่ขายไม่ให้ไม่ส่งให้ไปหรอกสงสาร
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวมันไม่สวยไง
เอาถ้าใครรับได้เอากี่บาท
200อะ ถ้าใคร
ถ้าใครรับตัวนี้ได้ก็200
สอง
บาท
แค่มีแค่มันเป็นรูเฉยๆ
นี่ครับ
ใช่ใช่แม่ค้าก็ไม่อยากไอ้นั่นไงมันไม่สวยกลัวแบบไม่
นี่ครับ
ค่ะได้ไปแบบ
200 บาทถ้าใครรับตัวนี้ได้แล้วปกติ280ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ลดไป 80 บาทนะครับเดี๋ยวใบเขาก็จะเกิดมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะมีตำหนิรูแค่นี้เองค่ะ
ครับผมนี่ครับ
ใช่ ค่ะ
มา นี่ล่ะ ชื่อ
อันนี้ทองนพคุณ
ทองนพคุณ
150
110 บาท
ค่ะต้นเล็ก
มีกี่ต้น หนึ่ง
นี่ว่างว่างหนึ่งว่างหนึ่ง
มีอยู่หนึ่งต้นทองนพคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
100เท่าไหร่
150 บาท
110 บาทนะครับ
ใช่
ต้นนี้ไหมคะ
อันนี้ ปิกทอสโนหรือเปล่าปิกทอสโนปริก
ปิด
ปริก <laughs> ปริกทอสโน180
ปริกทอสโน180 บาท
ทอสโน
มีหนึ่งกระถาง
สโน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีหนึ่งกระถางครับ
ใช่180
180 บาทนะครับนี่
ใช่ส่งให้อย่างนี้เลยนะ
ส่งให้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆส่งตั้งกระถางเลย
ใช่ใช่ส่งให้แบบนี้เลย ใช่ใช่
นี่ถือว่าขายดีเหมือนกันนะไอ้ต้นนี้
ค่ะ เหลือสองต้น ปาล์มพัดจีบ
ปาล์มพัดจีบ
ใช่ สามร้อยไอ350
350 บาทปาล์มพัดจีบนะครับ
ปาล์มพัดจีบ
นี่ครับ310 บาทมีอยู่สองกระถางนะเพื่อนๆนี่
ใช่สองกระถางว่าง
ยางอินเดียดำ
อังยีดำ290
290 บาทนะครับยางอินเดียดำนะครับ290 บาทนะครับนี่ครับ
290
แม่ค้าบอกชื่อก็ได้
หมักผู้หมักเมีย
มาผู้ของเมีย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ค่ะ
กี่บาท
200
200 บาทหมากผู้หมากเมียช็อกโกแลต200
สองต้น
บาทนะครับนี่
ไอ้สองต้น
สองต้นนะนี่ครับ
ไอ้สองต้นช็อกโกแลต
สวยงามเนาะ
ค่ะ
ใบเขาครับเหมือนช็อกโกแลตเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ
ที่หนึ่งต้น
มีสองต้นมีสองกระถาง
ใช่ใช่
ต้นนี้ล่ะสวยจัง
ทับทิมสยามใหญ่ไปตัวนี้
โอ้ต้น
อันดูต้นนี้ก่อนก็ได้ทับทิมสยามเหมือนกัน
ทับทิมสยาม
180
180 บาท
ค่ะ
นะคะความไหนนั่นแหละ180 บาทนี่ครับต้นใหญ่มากนะพวกนี้ดูเอาเองนะเพื่อนๆนี่180
สยาม
บาท
ใช่ค่ะ
ทับทิมสยามนี่ครับ มาไหมคะ อันนี้นะเดลี
เดลี
กี่บาท
จักรพรรดิ เดลีจักรพรรดิ
ไม่ต้องยกก็ได้
350
310 บาท
ได้อยู่ได้อยู่กำลังแตกยอดใหม่ นี่
เดลีจักรพรรดิ
50
310 บาทนะครับนี่ครับ
ใช่350
มอนเตล่า
มอนสเตล่า250 บาท
250 บาทนะครับ
นี่ต้นใหญ่อยู่นะ
มอนเตล่า250 บาท นี่นะครับ
มอนสเตล่ามี 3 กระถางอ่ะ50
มอนเตล่า 210 บาทนะครับนี่ครับ
กำลังย่อออกมาใหม่
สวยงามครับมี
ค่ะ
3กระถางเนาะ
3 ค่ะ3ฟอร์มเดียวกันนะคะเลือกคัดมากับมือ
อ๋อนี่ โอ้ ไอที่ผมซื้อไปกระถางเท่านี้ไหมเล็กกว่านี้
เล็กเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้ สวยนี่หนูมาใส่แบบนี้
ผมจะนี่แหละถ้ากระถางใหญ่นี่กี่บาท
ได้แบบนี้ใช่ไหม อันนี้เหรอ
ในร้านมีไหม
ไม่มี280เดี๋ยวหนูเอามาให้
โอ้ เนี่ยต้องใส่โชว์อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวที่ เอาแบบนี้ใช่ไหม
โอ้แบบนั้นก็ได้นั่น
แบบนี้ก็ที่ได้ไป
นั่นแหละเอาประมาณนั้นก็ได้เนาะ
ประมาณนี้ก็ได้
นะครับ
เนี่ยมี
อันนี้ ต้นใหญ่มากเลยตั้งแต่
ใหญ่มากเลย ตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆไม่ยอมไปไหนเลย
เปิดร้านไม่ยอมไปไหน ไอ้ตัวนี้ดื้อมากเพื่อนๆ
อะไรนะชื่ออะไรนะเวนดีไอ
กี่บาทไหมคะ
อันนี้เหรออู้ใหญ่เนาะ450ไม่490
ถูกจัง
ฮะ
ขายมีลูกด้วย
ไหนมีลูกแล้วเหรอ
นู่นน่ะ
โอ้มีลูกแล้ว490ใครอยากได้มา
เอา ตัวนี้มันดื้อครับเพื่อนๆไม่ยอมไปไหนไม่ยอมไปเที่ยว
แต่เปิดร้าน8 เดือนที่ผ่านไป
8 เดือนผ่านไป
มันใหญ่แล้วเนี่ย
ต้นใหญ่มากมีลูกกำเนิดเกิดมา 3-4 ต้นมั้งน่ะ
ใช่ ค่ะ90
490
จ้ะไปแบบนี้เลย
นี่ครับ ต้นใหญ่มากชื่ออะไรนะ
เวนดีไอ เวนดีไอ
เวนดี้ไอนะครับนี่
เวนดีไอเวนดีไออะโคลคาเซียเวนดีไอ ใหญ่อ่ะดูดิใหญ่จริง
ต้นใหญ่มากเลยครับ
เนาะ นี่ถูก
นี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไป อันนี้ก็มา
กวกพ่อพรมเนี่ยถ้าลูกค้าได้ไปเนาะแนะนำให้ใส่แบบนี้เลย
อ๋อนี่
ต้นเดียวก็ช่างให้ใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยมันก็จะแตกออกมา
นี่ครับเพื่อนๆ
มันก็จะแทงลูกแทงหลานออกมาข้างๆ
นี่ครับเพื่อนๆ
6 เดือนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบนี้
6 เดือนก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ 6 เดือนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นี่6 เดือนนะคะ จากต้นเท่านั้น
อ๋อมันจะมีลูกออกมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่มาเรื่อยๆใส่กระถางใหญ่ไปเลยค่ะ
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆสวยงามมาก
ใช่ใครได้ไปเนาะแนะนำให้เลย
ต้นเนี้ย ถ้าใครจะซื้อขายไหม
อันนี้ขายแล้วลูกค้าฝากเลี้ยงไว้ก่อนลูกค้าอยู่
ขายแล้ว
สวิตเซอร์แลนด์ลูกค้าของช่องมือใหม่ลุยสวน
โอ้ลูกค้าผมมาจากมีแต่ประเทศนอกเลย
อยู่สวิตเซอร์แลนด์เขาบอกว่า
ไอ้ตัวเนี้ยขายไปแล้ว
ใช่
ลูกค้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์
เขาอยู่บุรีรัมย์นี่แหละเขาก็เลยให้แฟนมาจ่ายตังค์ให้
อยู่บุรีรัมย์ มาจ่ายตังค์ให้
แต่ว่าให้เขากลับมาก่อนจะมารับเองที่ร้าน
กี่บาท
อันนี้3,000
3,000 แม่ค้าขายตัวนี้ได้คุ้มเลย
ใช่ใช่
สบายใจเลย
ค่ะขายแล้ว
นี่นะครับ เลี้ยงเองภูมิใจไหมที่เราเลี้ยงเองได้ต้นใหญ่
ภูมิใจมากใจมากเลย
ๆแต่สวยงามมากเนาะ
ค่ะ
ขายไปแล้ว
ใช่ใช่ขายไปแล้วจากต้นเท่านี้แหละ
นี่ครับ โอเคเนาะแม่ค้าไปขายของก่อนเดี๋ยวผมมาต่อ EP ที่2เดี๋ยว EP ที่2เราพามาดูเสน่ห์จันทร์นะครับเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์นะครับกดติดตามกดไลค์มือใหม่ลุยสวนนะครับ ขอบคุณครับ